เจ้าหน้าที่ส่งธูปให้นายกเสกสรรนิยมเพ็ง ท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่อยู่บริเวณวัดไตรภูมิก็ดี ฟังรายการสวทเพชรบูรณ์ก็ดี ขณะนี้ท่านผู้ว่ากิจคงเมืองและท่านนายกเสกสรรนิยมเพ็งกำลังปักธูปที่เครื่องสังเวย อันมีขนมนมเนยทั้งหลายทั้งปวงประกอบไปด้วยหัวหมู หมูเห็ดเป็ดไก่และผลไม้ตลอดจนทั้งขนมต่างๆ
ประเพณีบวงสรวงเทพยดาฟ้าดิน ณ วัดไตรภูมิ
เจ้าหน้าที่ส่งธูปให้ผู้ว่าเพื่อที่จะได้
จัดขึ้นบริเวณหน้าพระมณฑปประดิษฐานองค์พระพุทธมหาธรรมราชาวัดไตรภูมิ
ปักที่เครื่องสังเวยของท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้นำเครื่องสังเวยมา
เป็นการสักการะเทพยดาฟ้าดินเจ้าที่เจ้าทาง
ร่วมในพิธี ขอเชิญเจ้าหน้าที่ได้ส่งธูปให้กับท่านนายกเสกสรรนิยมเพ็งเพื่อที่จะได้ปักธูป
และขอพร ให้กิจกรรมที่จะดำเนินงานต่อไป ในประเพณีอุ้มพระดำน้ำประสบความสำเร็จ
จากเครื่องสังเวยของท่านสาธุชนทั้งหลาย
ถือเป็นประเพณีที่ทำสืบทอดกันมาตั้งแต่ครั้งโบราณ
ที่ได้นำมาร่วมในครั้งนี้
ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความยอมรับนับถือ คารวะพระภูมิเจ้าที่บริเวณที่จะจัดงานอุ้มพระดำน้ำทุกส่วน ซึ่งในปีนี้ ตรงกับ วันพฤหัสที่ สิบสอง ตุลาคม แรม สิบสาม ค่ำเดือน สิบ ขณะนี้ ท่านผู้ว่ากฤษ คงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ และ ท่านด็อกเตอร์เสกสรรนิยมเพ็ง นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์
ขอเชิญท่านได้ปักของประชาชน
กำลังปักธูป
ที่ได้มาร่วมในครั้งนี้ด้วยครับ
ที่ประรำพิธีบวงสรวงเทพยดาฟ้าดิน
มาก
ครับ ครับเรียบร้อยครับ
ขอกราบเรียนเชิญท่านนายกเสกสรรนิยมเพลง ได้ปักธูปของบรรดาท่านสาธุชนทั้งหลาย
และ จะมีการโปรยข้าวตอกดอกไม้
ทาง ทิศใต้ด้วยนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านครับ
โดยท่านผู้ว่ากฤษคงเมืองและ ท่านด็อกเตอร์เสกสรรนิยมเพ็งณประรำพิธีเครื่องบวงสรวงเทพยดาฟ้าดิน
พยดาเป็นจำนวนมาก
ที่ประดิษฐานอยู่
ขณะนี้ ท่านผู้ว่ากิจคงเมือง
ณหน้าพระมณฑป พระพุทธมหาธรรมราชาวัดไตรภูมิแห่งนี้เป็นอันดับต่อไป
กำลังปักเครื่องสังเวยของประชาชน ท่านผู้ว่า
ซึ่งในปีนี้
ตลอดจนทั้งท่านนายกเสกสรรนิยมเพลง
มีประชาชน
และท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วน
ที่ ให้ความศรัทธาได้เดินทางเข้ามาร่วมงานกันอย่าง
ในจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้อนุโมทนาในพิธีบวงสรวงในครั้งนี้
ครับคั่ง ทุกคนต่างมีจิต
ขอเชิญคณะปี่พาทย์บรรเลงเพลงมหาฤกษ์มหาธุ
อันเบิกบาน สภาพอากาศในขณะนี้ท้องฟ้าแจ่มใส ซึ่ง อำนวยความสะดวกต่อการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นอย่างดี
จะขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าได้โปรยข้าวตอกดอกไม้เพื่อเป็นสิริมงคล และทางโน้นขอเรียนเชิญท่านนายกเสกสรร ได้โปรยข้าวตอกดอกไม้เช่นกันครับ
ขณะนี้ ท่านผู้ว่ากฤษคงเมืองได้โปรยข้าวตอกดอกไม้ณประรำพิธีบวงสรวง
เสร็จแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่า ได้ถวายน้ำชา เสร็จแล้วขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าได้เปิดกลวย
และท่านด็อกเตอร์เสกสรรนิยมเพ็ง ก็ได้โปรยข้าวตอกดอกไม้ณประรำพิธี
ได้เปิดกลวย ทาง
บวงสรวงเทพยดาฟ้าดินด้วยเช่นกัน ศรัทธาเหนือการเวลา พระพุทธมหาธรรมราชา
พ่อขุนผาเมืองศาลเจ้าพ่อหลักเมืองพระอินทร์พระพรหมพระยมนาพระวิษณุกรรมพระนารายณ์พระพิรุณจตุคามรามเทพพระพิรัชกาลที่เก้าระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงพระราชินีรัชกาลที่สิบ
ตำนานอันยิ่งใหญ่หนึ่งเดียวในโลก ประเพณีอุ้มพระดำน้ำจังหวัดเพชรบูรณ์ ในงานนี้มีข้าราชการ
ระลึกถึงคุณบิดรมารดาพ่อแม่ที่โอบอ้อมเลี้ยงเรามาตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่
ทุกหมู่เหล่า เข้ามาร่วมประกอบพิธี
มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี มีความเป็นอยู่ที่ดี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสว่าแม้ว่าจะให้ทานตั้งร้อยครั้งไม่เท่ากับการรักษาศีลหนึ่งครั้ง
ณประรำพิธี โดยพร้อมเพรียงกัน และในขณะนี้ ทุกท่าน
แม้ว่าจะรักษาศีลตั้งร้อยครั้ง
ได้นั่ง
ไม่เท่ากับการเจริญวิปัสสนาหนึ่งครั้งลำดับต่อไปนี้ขอเชิญท่านสาธุชนทั้งหลายได้นั่งเจริญวิปัสสนา
สมาธิภาวนาจิต อธิษฐาน เพื่อ รำลึก ถึงคุณ
อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรตลอดจนท่านสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ของเทพยาฟ้าดิน
สุภาพมนพปุตโตยภาภูฐานภัยไข้เจ็บมากมายเพราะเป็นคนเบียดเบียนรังแกสัตว์
และขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง
คนเกิดมาไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเลยเพราะเป็นคนไม่เบียดเบียนรังแกสัตว์ข้อสามคนเกิดมาผิวสวยผิวงามผิวดี
ให้ปกป้องคุ้มครอง ชาวเพชรบูรณ์และบุคคลทั่วไปให้อยู่เย็นเป็นสุข
ชาติปางก่อนเป็นคนไม่ขี้อิจฉาริษยา
ให้ดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้ได้ราบรื่น
ลำดับต่อไปนี้กระผมอาจารย์ณรงค์จันเชื้อข้าราชการบำนาญประธานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเพชรบูรณ์จำกัดจะพร้อมทั้งกับคณะพราหมณ์
ไม่มีอุปสรรคใดๆ ขณะนี้ผู้เข้าร่วม ในพิธี ก็ได้กำหนดจิตอธิษฐาน
จะได้เริ่มประกอบพิธีลำดับต่อไปนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีและท่านสาธุชนทั้งหลาย
โดยพร้อมเพรียงกันโดยการนั่งหลับตา ทำสมาธิอธิษฐาน
และท่านที่อยู่ทางบ้านนำมือขวาทับมือซ้าย
ซึ่ง
หงายมือ
นับว่าเป็นภาพที่
วางไว้ที่หน้าตัก
พวกเรา
ค่อยๆหลับตา
หาดูได้ยาก
หลานของข้าพเจ้าจงบังเกิดมีแด่พี่น้องของข้าพเจ้าจงบังเกิดมีแด่เจ้ากรรมนายเวรตลอดจนทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายที่อยู่บนมนุษย์โลกและเทวดาโลกจงมารับส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้นั่งเจริญวิปัสสนาในครั้งนี้ลำดับต่อไปนี้จะได้เริ่มประกอบพิธีณกาลบัดนี้
ไม่ว่าจะเป็นท่านนายกอบต. ประทินนาคสำราญและท่านอื่นๆ ก็ได้เข้ามาร่วม กิจกรรมในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน สืบสานตำนานแห่งศรัทธา สืบสาน ตำนานแห่งองค์พระมหาธรรมราชา ทั้งท่านผู้ว่ากฤษคงเมืองและท่าน ดอกเตอร์เสกสรรนิยมเพ็ง
วัชชุระ ผู้รณะมาหิติกา
ได้นำ
อาเพเต อนุราคันตุ
ข้าราชการ พ่อค้าประชาชน
อโรคเยนะสุเขนะจา
ชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ และที่อยู่ใกล้เคียงได้ประกอบพิธีในครั้งนี้
เจเตนะ สัจวัจเจนะ โสทิเต โหตุสัพพทา
คณะพราหมณ์ กำลังประกอบพิธี
นะ
เบิกฤกษ์บวงสรวงเทพยดาฟ้าดิน
โมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าประดิษฐาน นมัสการอัญชุลีพนมนริเขตเทพยดาเจ้าอยู่เนืองแน่นในอากาศวิมานีอยู่ในวิมานมานรัตนา บ นเทียนทองที่เประเทศเทพยดา เจ้าอยู่ในพิชัยราชรถแก้วระดับสุนันโตจงเงียโสสดับ อาจอันลำเลิศธรรมสวนาเอานี่แหละแสนประเสริฐในโลกี อายามพัทันตาวันนี้ข้าพเจ้า จะขออัญเชิญท่านให้ลที่ในวันนี้ขอจง ประสบผลชัย เออกระเริกมีสนันข้าพเจ้าขอ
ในขณะพราหมณ์ได้
กับ บดีพรหมประสาทประสิทธิ์ไว้สำหรับ
กล่าวบวงสรวงเทพยดาฟ้าดิน
มงคล
ใน
ทานบัดนี้ข้าพเจ้าสังเวยพลีกรรมอันข้าพเจ้า
บริเวณรอบๆมณฑป องค์พระพุทธมหาธรรมราชา ก็
ทั้งหลายน้อมนำมาถวายขอนมัสการพระอินทร์
ได้มีค้อง ได้รั่นค้อง ซึ่งเป็นการบวงสรวงเทพยดาฟ้าดิน
ผู้อธิบ ดีผู้มีมหิทธิฤทธิ์
ให้ได้ร่วมอนุโมทนา
เดชะทั้งหลายตกแต่งมาถวายและมีเมตตารับเครื่องบูชา
ในครั้งนี้โดยทั่วกัน
บุพาในวันนี้ขออัญเชิญพระวยทัตที่ดูแลวัดไตรภูมิแห่งนี้จงถวายสวัสดีแด่ท่านผู้เป็นประธานพร้อมด้วยท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายร้อนจงสถาพรเป็นสุขทุกเมื่อ
ผู้เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ก็ได้ รวมจิตร่วมใจเป็นหนึ่งเดียว ที่จะอธิษฐานจิต
สาธุ สา
น้อมสักการะบูชาเทพยดาฟ้าดิน
ธุ สาธุ
ซึ่งเป็นภาพที่
นะโมใบส
เห็นแล้วมีความปิติเป็นอย่างยิ่ง
ี มีทั้งเหล่ายาเป็ดไก่ปูปลากุ้งขาวปลายำ ต้มแดงต้มขาวจัดเข้าอันดับสาม มะพร้าวอ่อนนายกคนนี้ท่านดีหนักหนาพวกชาวประชาพากันสรรเสริญทำงานมั่นคงซื่อต้องถั่วกันเป็นที่ก้าวขาตลอดจนทางพวงเทพเทวาและสัมภเวสีทั้งหลาย ตลอดจนทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอข้าพเจ้าขอให้ท่านทั้งหลายโปรดประทานเพื่อจะได้รักษาโรคภัยไข้เจ็บของเราหมุนอีกต่อไป และข้าพเจ้าทั้งหลายกราบทูลขอทัพยาและอาหารทิพย์เหล่านี้เพื่อจะได้แจกจ่ายกระประทานเพื่อเป็นทานและรักษาโรคภัยไข้เจ็บอายุวัฒนะประกอบให้มีสติปัญญาดีมีโชคมีวัฒนามีลาภนานาประการขอพระองค์จงประทานสัพยาและอาหารทิพย์เหล่านี้ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สาธุ สาธุสาธุอันหนึ่ง ทางจังหวัดเพชรบูรณ์รวมกับสำนักงานเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ได้จัดงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก อันมีผู้ว่ากิจคงเมืองและท่านนายกเสกสรร ได้มาร่วมพิธีตลอดจนทั้งท่านหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนทั้งหลายในจังหวัดเพชรบูรณ์และฟังรายการสวทก็ดีได้มาร่วมพิธีในวันนี้ขอเชิญสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดประทานพรให้การจัดงานในปีนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยอย่าได้มีอุบัติเหตุอย่าได้มีอุบัติเหตุประชาชนทั้งหลายร่ำรวยอายุยืนยาวนานสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต
สการิยาสัม พินทยายัง สัพพโทสังวินาศสันโตสิริเพทา ยาวิงโย ทิยา
ก่อนที่จะได้บอกลาเครื่องสังเวยขอกราบเรียนเชิญท่านสาธุชนทั้งหลายที่นั่งอยู่ณที่นี้และอยู่ทางบ้านได้นั่งเจริญวิปัสสนาเป็นเวลาหนึ่งนาทีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับพ่อแม่ หากมาแม้ว่าบิดาของข้าพเจ้าล่วงลับไปแล้วขอให้ท่านมารับส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้นั่งเจริญวิปัสสนาเป็นเวลาหนึ่งนาทีนี้หากบ้านแม้ว่าบิดามารดาของข้าพเจ้ายังมีชีวิตอยู่ขอให้ท่านมีความสุขกายสุขใจ อายุยืนยาวนานอย่าเจ็บอย่าจนขอเรียนเชิญท่านทั้งหลายได้เจริญวิปัสสนาเป็นเวลาหนึ่งนาทีขอกราบเรียนเชิญครับ
ขณะนี้ ผู้เข้าร่วม กิจกรรมบวงสรวงเทพยดาฟ้าดินทุกท่านนำโดยท่านผู้ว่ากฤษคงเมืองและท่านดอกเตอร์เสกสรรนิยมเพ็งและผู้นำ เหล่าข้าราชการ ทุกหมู่เหล่า ก็ได้ร่วมกัน นั่งภาวนาจิต อีกรอบหนึ่ง ก่อนที่จะทำพิธีลาเครื่องบวงสรวง
ค่อยๆลืมตา พนมมือตั้งนะโมสามจบ
และนี่คือ ประชาชน
บอกลาเครื่องสังเวยพร้อมกัน
และผู้ที่มีจิตศรัทธาที่อยู่รอบๆประรำพิธี
ดังๆนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ก็ ได้ ร่วมกันอนุโมทนา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ในครั้งนี้ ด้วยเช่นกัน
นะโมตัสสะ สัทธาโสธีภวันตุเม ลำดับต่อไปนี้ ก็กราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าและท่านนายกเสกสรร ได้ดับเทียนชัยและเทียนบริวาร
ขณะนี้ท่านผู้ว่ากฤษคงเมืองและท่านดอกเตอร์เสกสรรนิยมเพ็งก็ได้ทำพิธีดับเทียนชัย และนี่คือเจ้าหน้าที่ที่ทำการถ่ายทอดเสียง ทางสถานีวิทยุแห่งประเทศไทยจังหวัดเพชรบูรณ์ ก็ได้ ดำเนินการถ่ายทอดเสียงในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้
น้ำไปตกที่กล่องเสียงในวันที่แปดธันวาคมที่โรงพยาบาลรามาเพราะฉะนั้นเสียงแหบนะครับต้องขออภัยท่านผู้ว่า และก็ในปีนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านกิตคงเมืองก็จะเป็นผู้อุ้มพระดำน้ำท่านพลตรีประภัส พบสุวรรณผู้บังคับการกองพลทหารม้าที่หนึ่งเป็นท่านรองผู้ว่าสุเมธธีรนิติเพ็ญวัง ท่านบุญชัย กิติธราทรัพย์สสเขตสามเป็นคลังดรสมชายเกียรติสกุลชัย ประธานสมัชชาสุขภาพจังหวัดเพชรบูรณ์เปียงนาดรไทยพานนท์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่งเป็นเทวดาท่านวิเศษอินพิทักษ์ผู้อำนวยการโรงเรียนเพชรวิทยาคมเป็นเทวดาท่านประธานหาดยาวผู้อำนวยการสำนักงานพื้นที่มัธยมศึกษาเป็นเทวดาและท่านโกวิทโก โลเกตเสถียรนายกเทศมนตรีตำบลสว่างวัฒนาเป็นผู้ลั่นของชัยบัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้วขอกราบเรียนเชิญท่านทั้งสองได้ทำพิธีเสี่ยงทายและขอกราบเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการได้ยืนเป็นสักขีพยาน พุทธังอาราธนาดัง ธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง
ขณะนี้ก็เป็นพิธีบวงสรวง
เสียงทายครั้งที่หนึ่งทิศอะไร ท่านลองทายดูนะครับ
เทพยดาฟ้าดินและขั้นตอนพิธีน
เสี่ยงี้ทายครั้งที่หนึ่ง
ก็ได้เป็นพิธีเสี่ยงทาย
ทิศ ใต้
ในการที่จะ ประกอบพิธีอุ้มพระดำน้ำ
ส่งผลให้เศรษฐกิจการค้าขายและการอุตสาหกรรม
โดย ท่าน กฤษคงเมือง ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์และท่านดอกเตอร์เสกสรรนิยมเพ็งนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์
นำความร่ำรวยมั่งคั่งเพิ่มพูน มาสู่ชาวเพชรบูรณ์ด้วยเทอญ
สำหรับผลการเสี่ยงทายก็เป็นไปตาม
นัชชาลิตินัชชาลิติ
การอธิษฐานของท่านผู้ว่ากฤษคงเมือง
นะโมพุทธายะพุทธะนะ
นะครับ
เทียนทายครั้งที่สอง
ฟังดูแล้วขนลุก นะครับก็คือเสี่ยงทายในปีนี้ได้ สองทิศ ด้วยกันนะครับทิศแรกคือทิศใต้ ครั้งที่สองก็เป็นทิศใต้ครั้งที่สามก็เป็นทิศใต้ และครั้งที่สี่เป็นทิศเหนือครั้งที่ห้าเป็นทิศเหนือและครั้งที่หกก็เป็นทิศเหนือเพราะฉะนั้นการดำประเพณีอุ้มพระดำน้ำในปีนี้จึง
ขออำนาจบารมี แห่งองค์พระพุทธมหาธรรมราชา
ได้อุ้มพระดำน้ำ สองทิศด้วยกันก็คือ
โปรดได้มาประทานดล ให้เกิดผลความรุ่งเรืองแก่พระพุทธศาสนา
ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองและครั้งที่สาม เป็นทิศใต้ครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าและครั้งที่หกเป็นทิศเหนือ
ชาวประชามีศรัทธาเลื่อมใส ดำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมประเพณีอันดี
นะครับ เป็น เป็นอะไรที่
จึงบังเกิดมีแก่ชาวเพชรบูรณ์ด้วยเทอญ
เอ่ อ เกินความคาดหมายนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดลบันดาลนะครับ
นะโมพุทธายะพุทธายะ
ปีนี้น้ำหลากน้ำเยอะนะครับ
นัชชาลิติ เสียงทายครั้งที่สาม
ก็นานๆจะเจอ
ทิศใต้
เหตุการณ์เช่นนี้นะครับ ก็ต้องขออนุโมทนากับทุกท่านนะครับ ที่ได้มาร่วมงานกันในวันนี้ได้จัดกิจกรรมกันขึ้นในวันนี้นะครับ
ขออำนาจบารมี แห่งองค์พระพุทธมหาธรรมราชา โปรดได้มาบันดาลดล ให้ประชาชนชาวเพชรบูรณ์ทั่วหน้า ร่วมรักษาความสามัคคี มีความขยันหมั่นเพียรในการเรียนรู้และทันต่อเหตุการณ์อันเที่ยงตรง ดำรงอยู่ในความเสียสละและปฏิบัติตามกฎหมายแห่งบ้านเมือง นำความเจริญรุ่งเรือง มาสู่เมืองเพชรบูรณ์ด้วยเถิด
นัก ยะตาภูตานัง ปาปะพหานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตเวเสี่ยงทายครั้งที่สี่
ทิศเหนือ ต้องเกื้อกูลตามฤดูกาล เพื่อให้พืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ด้วยเทอญ
นักชัยติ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 นะโมพุทธายะอิทังมะเสี่ยงทายครั้งที่ห้า
ทิศเหนือ ขออำนาจบารมี แห่งองค์พระพุทธมหาธรรมราชา โปรดได้มาบันดาลดล ให้ประชาชนอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรทั้งหลายปราศจากอันตรายและภัยธรรมชาติทั้งปวง ลุล่วงสู่ความสงบร่มเย็นเป็นทวีคูณแก่ชาวเมืองเพชรบูรณ์ด้วยเทอญ
ยัตถานุภาวโต ยาภวเสเตพีสนังจันทินุยุชันโต รัตตินเทวังสุขังสุขังปปาปังกิตินปัจจติเอวะมาทิคุณุปเปตังปริตังตังพนามเหติเสี่ยงทายครั้งที่หกครั้งสุดท้าย
ทิศเหนือ ขออำนาจบารมีแห่งองค์พระพุทธมหาธรรมราชา โปรดได้มาบันดาลดล ส่งผลให้การคมนาคม ตลอดสาธารณูปโภคทั่วไป มีความเพียบพร้อมทุกแห่งหน ส่งผลให้มีความสุขสะดวกสบายแก่หญิงชายชาวเมืองเพชรบูรณ์ด้วยเทอญ
ท่านสาธุชนทั้งหลาย ในรอบสองศตวรรษ
ขณะนี้การเสี่ยงทาย
ไม่เคยปรากฏมี
ใน
ดังเช่นปีนี้
ประเพณีอุ้มพระดำน้ำก็ได้สิ้นสุดลงแล้วนะครับ
ที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้เสี่ยงทาย
และท่านผู้ว่ากิจและท่านดอกเตอร์เสกสรร
เป็นทิศ ใต้ใต้ใต้
ก็ได้
เหนือเหนือเหนือ
แสดงออก ถึงความสัมพันธไมตรี
ไม่เคยมีปรากฏในรอบสองทศวรรษ
ในการร่วมมือ ร่วมใจกันที่
ท่านสาธุชนทั้งหลาย
จะ
บัดนี้ ท่านผู้ว่าและท่านนายกได้ประกอบพิธีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ทำงานร่วมกัน เพื่อ ความผาสุกของชาวเมืองเพชรบูรณ์
ก่อนที่จะได้
จนสืบไปเป็นอย่างดีและนี่คือผลการเสี่ยงทาย
กราบเรียนท่านผู้ว่า ได้
สามครั้งแรก
เสี่ยงเครื่องบวงสรวง
เป็นทิศใต้
ใครขอกราบเรียนเชิญ
และสามครั้ง ถัดไปเป็นทิศเหนือ
ท่านผู้ว่า
รวมทั้งหมดหกครั้งนะครับ
ได้พบกับ พี่น้องทั้งหลายเป็น
สรุปว่าในปีนี้
ท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ
จะมีประเพณีอุ้มพระดำน้ำเพียงสองทิศก็คือทิศเหนือและทิศใต้นะครับ
คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ แล้วก็
ซึ่งเป็นอะไรที่
ขอให้ร่วมกิจกรรมกับเราจน
มหัศจรรย์นะครับ
เสร็จพิธีการนะครับ แล้วถ้าว่างก็ไปเดินงานอุ้มพระดำน้ำของท่านนายกเสกสรรด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับถ้าพูดที่ผมเปิดเผยความลับนะ <laughs> ครับเมื่อสักครู่ตอนนั่งอธิษฐานการการที่ปีนี้น้ำมาก น้ำมากเนี่ยการดำน้ำอ่ะถ้าที่ที่ดำสะดวกสุดก็คือทิศใต้นะครับเพราะว่าถ้าดำทิศเหนือเลยครั้งแรกคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับการจัดงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำครั้งนี้ครับขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยครับ สาธุครับขอบคุณท่านครับ
ครับลำดับต่อไปนี้ ก็กราบเรียนเชิญท่านผู้ว่า ครับ ครับท่านผู้อำนวยการภาคสตงที่ลำปางครับท่านปลัดจังหวัดครับ แล้วก็ท่าน